พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเอสราบทที่แปด อธิษฐานอดอาหารเพื่อขอการปกป้อง แล้วข้าพเจ้าก็ประกาศให้ถืออดอาหารที่นั่น คือที่แม่น้ำอาฮาวา เพื่อเราทั้งหลายจะได้ถ่อมตัวลงต่อพระเจ้าของเรา เพื่อจะทูลขอหนทางที่ถูกต้องจากพระองค์สำหรับเรา ลูกหลานของเรา และข้าวของของเรา เพราะข้าพเจ้าละอายที่จะทูลขอกองทหาร และพลม้าจากกษัตริย์เพื่อช่วยเราสู้ศัตรูตามทางของเรา ในเมื่อเราได้กราบทูลกษัตริย์แล้วว่า พระหัตถ์ของพระเจ้าของเราอยู่กับบรรดาผู้ที่แสวงพระองค์ให้เกิดผลดี แต่ฤทธานุภาพและพระพิโรธของพระองค์ต่อสู้คนเหล่านั้นที่ละทิ้งพระองค์ เราจึงอดอาหารและวิงวอนพระเจ้าของเราเพื่อเรื่องนี้ และพระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลของเรา ของถวายสำหรับพระวิหาร และข้าพเจ้าได้เลือกสิบสองคน จากปุโรหิตชั้นผู้นำ คือเชเลบียา อาชาบียา และญาติของเขาพร้อมกับเขาอีกสิบคน และข้าพเจ้าได้ชั่งเงินและทองคำ และเครื่องใช้กับเครื่องถวาย สำหรับพระนิเวศของเรา มอบให้เขาทั้งหลาย ซึ่งกษัตริย์และที่ปรึกษา และเจ้านายของพระองค์ และคนอิสราเอลทั้งปวงที่นั่นได้ถวายไว้ ข้าพเจ้าได้ชั่งใส่มือของเขา เป็นเงินยี่สิบสองตัน และเครื่องใช้ที่ทำด้วยเงินหนึ่งร้อยใบ หนักเจ็ดสิบกิโลกรัม และทองคำ สามพันสี่ร้อย กิโลกรัม ชามทองคำ ยี่สิบใบ หนัก แปดจุดสี่ กิโลกรัม และเครื่องใช้ทองสำริดเนื้อละเอียดสุกใสสองชิ้น มีค่าเทียบเท่าชามทองคำ และข้าพเจ้าบอกเขาว่า ท่านทั้งหลายบริสุทธิ์ต่อพระยาเวห์ และเครื่องใช้ก็บริสุทธิ์ และเงินกับทองคำเป็นของถวายด้วยความสมัครใจแด่พระยาเวห์ พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านทั้งหลาย จงเฝ้าและรักษาไว้ จนกว่าท่านชั่งสิ่งเหล่านั้น ต่อหน้าปุโรหิตชั้นผู้นำ และคนเลวี และหัวหน้าตระกูลอิสราเอลในเยรูซาเล็ม ภายในห้องพระนิเวศของพระยาเวห์ บรรดาปุโรหิตและคนเลวีจึงรับเงินและทองคำที่ได้ชั่ง และเครื่องใช้เพื่อนำไปยังเยรูซาเล็ม ยังพระนิเวศของพระเจ้าของเรา กลับไปยังเยรูซาเล็ม และเราก็ออกจากแม่น้ำอาฮาวา ในวันที่สิบสองของเดือนแรก เพื่อไปยังเยรูซาเล็ม และพระหัตถ์ของพระเจ้าของเราอยู่กับเรา และพระองค์ทรงช่วยกู้เราให้พ้นจากมือของศัตรู และจากพวกซุ่มคอยอยู่ตามทาง เรามาถึงเยรูซาเล็ม และพักอยู่ที่นั่นสามวัน ในวันที่สี่ภายในพระนิเวศของพระเจ้าของเรา ก็ชั่งทองคำและเครื่องใช้ใส่มือของเมริโมทปุโรหิต บุตรอูริยา และคนที่อยู่กับเขา คือเอเลอาซา บุตรฟีเนหัส และคนที่อยู่กับเขาทั้งหลาย คือโยชาบาท บุตรเยชูอา และโนอัดยา บุตรบินนุยคนเลวี พวกเขาชั่งและนับทั้งหมด และบันทึกน้ำหนักของทุกสิ่งไว้ ในวันนั้นบรรดาผู้ที่ถูกกวาดไปเป็นเชลย ซึ่งมาจากการเป็นเชลย ได้ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระเจ้าแห่งอิสราเอล มีวัวผู้สิบสองตัว สำหรับพวกอิสราเอลทั้งปวง แกะผู้เก้าสิบหกตัว ลูกแกะเจ็ดสิบเจ็ดตัว ทั้งสิ้นนี้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวถวายพระยาเวห์ และแพะผู้อีกสิบสองตัว เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป เขาทั้งหลายได้มอบพระราชกฤษฎีกาแก่พวกข้าหลวงของกษัตริย์ และแก่พวกผู้ว่าราชการมณฑล ฟากตะวันตกของแม่น้ำยูเฟรติส และท่านเหล่านี้ได้ช่วยเหลือประชาชนและพระนิเวศของพระเจ้า พระธรรมเอสราบทที่เก้า ประณามการแต่งงานข้ามเชื้อชาติ ภายหลังเหตุการณ์เหล่านี้ พวกหัวหน้าก็เข้ามาหาข้าพเจ้ากล่าวว่า ชนชาติอิสราเอลและบรรดาปุโรหิตกับคนเลวี ไม่ได้แยกตนออกจากชนชาติทั้งหลายของแผ่นดินเหล่านั้น กับการน่าเกลียดน่าชังของเขา คือจากคนคานาอัน คนฮิตไทต์ คนเปริสซี คนเยบูส คนอัมโมน คนโมอับ คนอียิปต์ และคนอาโมไลต์ เพราะพวกเขารับบุตรหญิงของชนเหล่านี้ เป็นภรรยาของเขาเอง และของบุตรชายของเขา ดังนั้นเชื้อสายบริสุทธิ์ได้ประปนกับชนชาติทั้งหลายของแผ่นดินเหล่านั้น และพวกหัวหน้า และผู้ครองเมืองเป็นแม่แบบในความผิดนี้ เมื่อข้าพเจ้าได้ยินอย่างนี้ ข้าพเจ้าก็ฉีกเสื้อทั้งเสื้อคลุมของข้าพเจ้า และทึงผมออกจากศีรษะ และทึงหนวดเคราของข้าพเจ้า และนั่งลงตะลึงอยู่ แล้วบรรดาคนที่สั่นสะท้าน เพราะพระวจนะของพระเจ้าแห่งอิสราเอล เนื่องจากความผิดของพวกเชลยที่ได้กลับมา ได้มาประชุมต่อหน้าข้าพเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้านั่งตะลึงอยู่ จนถึงเวลาถวายเครื่องบูชาตอนเย็น คำอธิษฐานของเอสรา ณ การถวายเครื่องบูชาตอนเย็นนั้น ข้าพเจ้าได้ลุกขึ้นจากการอดอาหาร ด้วยเสื้อและเสื้อคลุมของข้าพเจ้าที่ฉีกขาด และข้าพเจ้าก็คุกเข่าลง และชูมือขึ้นต่อพระยาเวห์ พระเจ้าของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าทูลว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์อับอายอดสู ที่จะเงยหน้าหาพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ เพราะว่าความบาปชั่วของพวกข้าพระองค์ ทวีขึ้นพ้นศีรษะของข้าพระองค์ และความผิดของข้าพระองค์ก็สูงขึ้นไปถึงฟ้าสวรรค์ พวกข้าพระองค์มีความผิดยิ่งใหญ่ ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของข้าพระองค์จนถึงทุกวันนี้ และเพราะความบาปชั่วของข้าพระองค์ พวกข้าพระองค์ ทั้งบรรดากษัตริย์ของข้าพระองค์ และพวกปุโรหิตของข้าพระองค์ ได้ถูกมอบไว้ในมือของบรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินเหล่านั้น ให้แก่ดาบ แก่การเป็นเชลย แก่การปล้น และแก่การอดสูอย่างที่สุด อย่างทุกวันนี้ แต่บัดนี้พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทรงสำแดงพระกรุณา ชั่วครู่หนึ่งสั้นๆ และได้ประทานให้พวกข้าพระองค์มีคนที่เหลืออยู่ และมีที่ยึดมั่นในสถานบริสุทธิ์ของพระองค์ เพื่อพระเจ้าของข้าพระองค์จะได้ทรงให้ตาของข้าพระองค์กระจ่างขึ้น และประทานการฟื้นใจแก่ข้าพระองค์ขึ้นบ้าง จากการเป็นทาสของข้าพระองค์ เพราะว่าพวกข้าพระองค์เป็นทาส แต่พระเจ้าของข้าพระองค์ไม่ได้ทรงละทิ้งข้าพระองค์ไว้ในความเป็นทาส แต่โดยความรักมั่นคงของพระองค์ ทรงบันดาลให้ข้าพระองค์มีความชอบต่อพระพักตร์บรรดากษัตริย์แห่งเปอร์เซีย เพื่อประทานการฟื้นใจแก่ข้าพระองค์ เพื่อจะตั้งพระนิเวศของพระเจ้าของข้าพระองค์ขึ้นไว้ เพื่อจะซ่อมที่ปลักหักพัง และเพื่อจะประทานกำแพงแก่พวกข้าพระองค์ในยูดาห์และในเยรูซาเล็ม